เกิดเหตุไฟไหม้เรือประมงเก่า 5 ลำในทะเลจังหวัดภูเก็ตนะคะคาดว่าสาเหตุเพราะว่าสภาพอากาศร้อนและอุปกรณ์เกี่ยวกับระบบไฟฟ้าชำรุดทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้ค่ะ ไฟลุกไหม้เรือประมงเบ็ดราวทูน่าซึ่งเป็นเรือไม้ขนาดใหญ่รวม 5 ลำที่จอดเรียงรายกันอยู่ห่างจากฝั่งออกไป 200 เมตรค่ะและลุกลามไปยังเรือประมงที่จอดอยู่ใกล้กันอีก 1 ลำบริเวณทะเลใกล้กับท่าเรือ AA มารีนาบ้านแหลมหงาเกาะเซเรตำบลรัศดาอำเภอเมืองภูเก็ตแต่เนื่องจากตัวเรืออยู่ห่างออกไปจากฝั่งทำให้เจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันลำเลียงอุปกรณ์ปั๊มน้ำลงเรือเพื่อเข้าไปยังจุดเกิดเหตุในการสูบน้ำฉีดสกัดเปลวเพลิงซึ่งเป็นไปอย่างยากลำบาก นายณัชพงษ์ประนิตรักษาการผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาภูเก็ตบอกว่าสำนักงานเจ้าท่าเคยแจ้งความดำเนินคดีเรือเหล่านี้เมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2561 ข้อหาไม่แจ้งเรือเข้าตามมาตรา 17 พรบการเดินเรือในน่านน้ำไทยโดยคาดว่าจอดเรือทิ้งไว้เมื่อ 10 ปีที่แล้วก็มีสภาพผุพังไม่สามารถใช้งานได้และต่อมาสถานีตำรวจภูธรเมืองภูเก็ตมีหนังสือถึงสำนักงานเจ้าท่าแจ้งงดการสอบสวนเนื่องจากไม่พบตัวผู้กระทำความผิดและสำนักงานเจ้าท่าก็อยู่ระหว่างขอสนับสนุนงบประมาณในการทำลายซากเรือส่วนเหตุไฟไหม้ตำรวจประสานไปยังเจ้าหน้าที่วิทยาการพิสูจน์หลักฐานให้เข้ามาตรวจสอบหาสาเหตุนะคะเบื้องต้นคาดว่าอาจจะมาจากสภาพอากาศร้อนจัดและมีอุปกรณ์บางประเภทหลงเหลืออยู่เช่นพวกแบตเตอรี่หรือว่าสายไฟภายในเรือที่ชำรุดส่งผลให้เกิดเพลิงไหม้ค่ะ